สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับเกมหมาป่าอวกาศนะผมในแอป weplay นะครับ
เป็นหมาใครไม่เป็น
ทำไม
ไปลำบาก
ทำไมพี่เจ้าซื้อหมา
ไม่ได้ซื้อนะมันสุ่มได้เองสุ่มได้เองไม่แข่ง
<laughs> พี่เจ้าซื้อหมาอีกแล้ว พี่เจ้ามีตังค์เยอะ
ไม่ได้ซื้อหมา
ใส่ร้ายพี่เจ้าแป๊บ
อาจารย์
รอเลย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  เก้าแปด โหดร้ายมาก
วายชุบฉาบชุบฉาบชุบฉาบอุ้ย หมานี่มันช่างโหดร้ายมากมากเลยนะฆ่าที่ห้องโถตัวหนึ่งฆ่าที่สวนหลังบ้านสองตัวแต่จับหมาได้เออสี่จ้า
เบอร์สี่อะไรครับไม่เห็นเบอร์สี่ยืนอยู่ตรงตู้กดน้ำหรือไงคุณเต๋า ตีหัวเด้อ ยืนอยู่หลังกล่องอะไม่เห็นผมหรือไงคุณวิ่งสวนขึ้นไปน่ะคุณวิ่งชะงักชะงักตามหลังผมอยู่น่ะ ส่วนห้องโถงเมื่อกี้ที่มียืนอยู่มีนาจายืนปุ่มโหวตครับ ก่อนที่จะวิ่งมาเจอเบอร์สองวิ่งชะงักชะงักอยู่ตรงห้องรับแขกผมรู้อยู่แล้วคุณวิ่งชะงักแบบนั้นคุณเป็นนิติเวชผมไม่ฆ่าคุณมาดูรอยเท้าผมอยู่หรอกถ้าผมเป็นหมาน่ะโอ้
หนูไม่รู้ค่ะ
เอิ่มถ้าเป็นห้องโถงเห็นแค่นาจาที่ยืนอยู่ฮะ
ใช่ครับผมยืนนานมากปวดขาหมดแล้ว อยากโดนฆ่าแล้ว
ผมอยู่สระน้ำครับ
ไม่รู้ว่า
บอกผม
เจ้านะ
นาจา
จูบฉาบจูบฉาบ
อ้าวเอาพี่ไซออกไปเลยพี่ไซ พี่ไซเป็นหมาสระน้ำมีหนูยืนอยู่คน
เอาก็ยืนอยู่ด้วยกันนะจีน่า
พี่เจ้าออกไป
เจ้านาจาแล้วก็ลุงชายเป็นหมา
จีน่าเราก็ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่ครับผมยืนกดปุ่มจะรีคูดาว
รอบนี้โหวตเบอร์สองได้เลยนะ เบอร์สองน่าจะฆ่าเองโหวตเองนั่นแหละคนที่เวทขึ้นแล้ว
เบอร์สี่ครับ
สอง
เต่าไม่น่าจะมีนะครับเต่าเพราะเต่าวิ่งตาม
<laughs> วัวเต๋าวัวเต๋าวัวเต๋า วัวเต๋าวัวเต๋าวัวเต๋าเออ <laughs> เต๋าเป็นตัวตลกเปล่าตัวโอ้โหเรียบร้อยก็ช่า เฮ้ย เฮ้ยเหลือนายอำเภอใช่ไหม
ใช่
เราต้องพิดพี่เต่าด้วยการโหวตพี่เจ้า ไม่งั้นเราก็แพ้
อืมตามเสียงส่วนมากค่ะเพราะเมื่อกี้พี่เต๋าเขาก็บวยพี่เจ้าไว้แล้วเขาเป็นคนดีอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม ผมโหวตตามเบอร์สอง
ทุกคนครับโหวตจีน่าแล้วก็แล้วก็วิ่งครับโหวตจีน่าครับผมพอจบแล้วก็วิ่งครับ
ขอถามหน่อยนะครับแม่ใหญ่ส้ม วิ่งหนีกระสุนปืนเหรอครับ ผมจะพูดแค่นี้นะ
งั้นก็ยิงเลย ถ้างั้นก็ยิงแค่นั้นแหละ
แม่ใหญ่ส้มวิ่งหนีกระสุนปืนเหรอครับ
นอกจากพี่เจ้าราชาแล้วก็พี่ไทยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไม่วิ่งไม่วิ่งแล้วเดี๋ยวให้ยิงเลย ไม่วิ่งแล้วเดี๋ยวให้ยิงให้ยิงให้ยิงเลย
บอกว่าพี่เจ้าอะไรล่ะ พี่เจ้ายืนกดน้ำบักโจ๊กเต่ามันวิ่งผ่านพี่เจ้าไปยังบอกอยู่เลยผมนั่นนะ
ถ้ามันข้ามก็ ไม่ได้รับบาสเพราะระบบมันล่ม ค่ะ
เดี๋ยวงั้น
เอาไม่ส้ม
สแกนได้
งดโหวต
ครับ
งดโหวตก่อนไหม
เขาไม่กระสุนปืนนะ
เขาบอกว่าใครครับบอกใครครับเอาจีน่าหรือเปล่าครับเอาพี่ส้มพี่ครับพี่
พี่ส้มครับผม
ยิงก่อนก็ได้
ส้มนะ
พี่ส้มครับ
พี่ส้มนะฮะเออ
พี่ส้ม
เอ๊ะกอดช่า
มันชนะแบบงงๆเนาะ
ลุงไฟกับพี่เจ้า
เป็นหมากับลุงไฟปวดหัวมาก
บอกให้โหวตจีน่าแล้วก็วิ่ง อะไรไม่ได้ทำอะไรเลยปวดหัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ส้มไปเลย
โอเคครับผมเรากลับมาอีกเกมหนึ่งนะผมสำหรับหมาป่าอวกาศนะครับผม นะเราไม่เอาในอำเภอครับผมนะ ก็ค่อยทำ quest ที่ใกล้สุดไปเรื่อยๆนะ ด้วยความชิลนะครับผม ก็ค่อยทำไปนะไอ้โดนไอ้โดนแทงก็ว่ากัน เอ้า โยกด้วยโยกด้วยด้วยความปลอดภัย นี่โดนแทงแน่นอนตาย อือหือ ไม่ตายว่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนาจาครับ กดรี cooldown ตัวเองครับ
อยู่ส่วนหลังบ้านกับใครวะ
เบอร์สองเล่นเกมนานนาน
อยู่ส่วนหลังบ้านครับ ไปกดไอ้นั่นแหละเออเครื่องเครื่องนั่นแหละกับใครหน้าอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงอ่ะเสื้อสีดำใครนะไม่รู้เหมือนกันนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเต่าครับ เต่ากำลังลองสูตรลุงไซอยู่ครับ ว่ากดตู้เกมนานๆ จะเจอบอสจ้า
โดนหลอกว่าเต๋า
วิ่งสวนกับใครตรงตู้กดน้ำครับเมื่อกี้เบอร์หกหรือเบอร์เจ็ดวะกำลังจะไปทำ quest สแกนครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อจอนอค่ะ เออนาจาน่ากลัวมากเลยค่ะ
สวัสดีจ้า ชื่อซิมการ์ดจ้า
อยู่ห้องโถงค่ะ วิ่งผ่านพี่พุซซี่ แล้วก็วิ่งเข้ามาในห้องโถง
ไป <coughs> โอเสียงหาย ไปแก้เคสฉุกเฉิน
คนนี้ใครอ่ะทำไมไม่มีชื่อ
ค่ะ
เจ้านะเบอร์เบอร์แปดนี่ใครทำไมไม่มีชื่อ ระวังเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบตัวตึงครับ แทงเราตายไปประมาณสิบกว่าศพแล้วครับ คนนี้นะรอก่อนเขาเขาเขาซื้อหมาหนักมากครับ
มีใครมี quest สแกนตัวไหมมีใครมี quest สแกนตัวไหม
แต่พี่เบอร์หนึ่งต่อสายไฟนานนาน
โหเล่นเล่นเบอร์หก
มันมันมันต่อผิดครับผม
เล่นไม่เป็นเลยตอนเล่นเบอร์หก
เบอร์หนึ่งอย่าไปไว้ใจนะคะ ไว้ใจไม่ได้ของ
ทำไมไม่ใจไม่ได้วะจีน่า จีน่าเดี๋ยวอืมเป็นแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเกทำ quest ฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยว โอ้ วิศวะ ไปแล้ว
ดิผมเป็นมั่งเลยเนี่ย
อืมเอ้า รีบกด อืม
รี cooldown ฮะ ไม่รู้ว่าเบอร์สามจะรี cooldown ด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะมาทุบหัวก็ไม่รู้
อืม เบอร์แปดทำแค่ฉุกเฉินอยู่
อืมเก่งมากเลยค่ะเล่นห้องเนี้ย
อืมนะเขาเขาไปจุ๊บกันหมดนะนี่เป็นสองคนสุดท้ายอะนะ อ่าผมเป็นวิศวะครับผมนะไม่ได้แดกผมฆ่าผมไม่ได้นะครับผมผมอยู่ในท่อแน่นอนนะ
กำลังเอ่อเดินเล่นกับอ่าเพื่อนฉันจ้า เพื่อนฉันชื่อว่าซิมการ์ดนะกำลังเดินเล่นกันอยู่สองคนครับ
กำลังจะไปไอ้นี่เหมือนกันกดเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ทุบใคร
ใครเนี่ย
เป็นคนดีค่ะ
เออคนนี้ใครเนี่ยเอ้า
ใครเป็นวิศวกรครับเผื่อเห็นโดนท่อจะได้ไม่ตกใจครับผมช่วยบอกอาชีพวิศวกรด้วยครับ
ก็บอกไปเมื่อกี้เนี่ยพี่เจ้า
เอ่อพี่โต๊ะหนึ่งร้องเพลงลืมแขกโต๊ะสี่นะคะ พี่โต๊ะสองร้องเพลงหนอนผีเสื้อค่ะ
เอ่อ ฝึกเดิน moonwalk กับเพื่อนเต๋าอยู่จ้า
ตอนผีเสื้อคือแข่งโต๊ะสี่
อุ๊ยน่ากลัวค่ะ สไลด์หนอน
ผมเป็นวิศวะครับ
ฉันกำลังสไลด์หนอนอยู่จ้า
เดินสไลด์หนอนกันได้นะ
เป็นตะยาน
ทำไมต้องมาเดินอื่นๆกันด้วยครับงงฮะ
ทำไมเป็นตะยานทำไมเป็นตะยานกันจัง
เป็นตายานคืออะไร
ฉันไม่บอกคุณหรอก
จ้า ไม่มีใครบอกเลยนะ อ๋อเป็นตายานน่ากลัว ตายาน เป็นตายานเป็นตายาน
มันคืออะไรวะเป็นระยะอะ โอ้ผลโหวตเป็นเอกฉันท์จัดเลย ห้ามรี cooldown นะเล่นเปียโนแป๊บ สอง สองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สามสองหนึ่งเจ็ดสี่สาม <laughs> เล่นเสร็จแล้วเว้ยเอ้ย โดดแล้วไม่อยู่แล้ว เบอร์สิบจะฆ่าเราอะดิวนรอบรอบ รอบรอบรอบๆนั้นน่ะเออ เร็วเร็ว เร็ว โถเว้ย
โถโถ
โอ้นิติเวชวิ่งไปไม่ทันอ่ะ
อะโถ
นิติเวชวิ่งไปไม่ทัน
โถ เดินสไลด์ดอนอยู่จ้า
ขนาดวิศวะซ่อมให้แล้วอ่ะ
กันจะตาย สไลด์หนอนกันจะตาย
โอ้โห
อะโถ อะโถ
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting.